ใช่ไหมครับ static conformation เนี่ยเราก็จะเริ่มดูนะครับโดยภาพรวมของการยืนของขาเขา นะครับว่าลักษณะท่าทางการยืน conformation ของขาแต่ละข้างมีข้างไหนลงน้ำหนักได้ไม่ได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ record ลงไปนะครับว่าสามารถลงน้ำหนักได้เต็มขาทั้ง 4 ข้างหรือไม่ นะครับหรือว่ามีขาใดขาหนึ่งที่ไม่ยอมลงน้ำหนักนะครับก็ denote ไว้ครับในกรณีนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนนะครับว่าตัวนี้ไม่ลงน้ำหนักที่ขาขวา นะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของเล็บเห็นเล็บไหมครับเห็นเล็บขาหน้าไหม ดูเล็บขาหน้ากับขาหลังต่างกันไง ลักษณะ ของ hoof wall ขาหน้าขาหลังต่างกันไง
อันนี้มันสูง องศา
ตัวนี้เป็นเคส laminitis นะครับตัวนี้เป็นเคส laminitis ลืมบอกไปอย่างหนึ่งเอา แอนนาขึ้นไปแท่นแล้วระวังด้วยเอายัดคอกไปก่อนนะคอกไหนก็ได้ยัดเข้าไป ดูเห็น hoof wall ขาหน้าขาหลังต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกันยังไงบ้างครับ
ขาหน้า
องศา
เอาดูแค่ลักษณะ hoof wall ก่อนเป็นไง hoof wall เป็นไง
องศา
ผิวไม่เรียบนะครับขาหน้าเป็นลักษณะเป็นคลื่นเห็นไหม เห็นลักษณะเป็นคลื่นเป็นเส้นไหมครับที่อยู่บริเวณด้าน หน้าของกีบม้า นะครับอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อวานลืมพูดให้ฟังนะครับเป็นลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งของปัญหาไข้ลงกีบนะครับอย่างที่บอกอย่างที่เรารู้กันอยู่ทุกคนแล้วนะครับว่าไข้ลงกีบเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เรื่องแบบ
จะทำให้เส้นเลือดฝอยที่อยู่บริเวณด้านหน้าหรือด้านข้างของ hoof wall ก็ตามนะครับมันตีบแคบหรือเกิด necrosis นะครับฉะนั้นเล็บที่ออกมานะครับจะมีลักษณะเป็นคลื่น ครับเนื่องจากในส่วนของบางเวลาที่เลือดมันมาเลี้ยงได้เล็บมันก็จะเจริญได้บางเวลาที่เล็บมัน necrosis ไปนะครับเนื้อเยื่อที่ผลัดออกมามันก็จะฝ่อไป ครับก็จะเกิดเป็นลักษณะเล็บเป็นคลื่นครับตามการเจริญของเล็บ นะครับของม้าที่เป็นไข้ลงกีบฉะนั้นตัวนี้เป็นอาจารย์ได้ดีมากนะครับในการที่จะสอนให้เรารู้ว่าไข้ลงกีบมันมีอะไรได้บ้างดูท่าทางการยืนเขาปกติไหมครับ
ไม่
ไม่ปกติ
มียืนแบบ founder stand ไหม
มี
นะครับพยายามถ่ายน้ำหนักนะครับไปยังขาข้างอื่นที่ยังไม่เจ็บนะครับแล้วอันนี้เป็น laminitis แบบ classify แบบไหน ดูลักษณะ
1/5
มีการ progress นะครับเป็น complementary lameness นะครับ progress จากขาข้างขวาเริ่มไปขาข้างซ้ายแล้ว นะครับตัวนี้ก็ อาจจะอยู่สอนเราได้อีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะต้องพิจารณาว่าจะทำยังไงกับเขานะครับทีนี้ก็ ในช่วงที่เขาอยู่เราก็ต้องพยายามเรียนเขาจากความ ผิดปกติตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ progress ลำบากแล้วนะครับหมายถึงว่าการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ามีเพียง 25% ที่มันมีชีวิตรอดแล้วกลับมาปกติได้ครับทีนี้ตัวนี้มันค่อนข้างจะเลย stage นั้นไปไกลแล้วนะครับแต่ก็เราใช้เป็นตัวอย่างในการที่จะใช้เรียนได้ นะครับในกรณีนี้เนี่ยถ้าม้ายิ่งไม่ใช้ขาก็จะยิ่งหนักลงไปอีกนะครับในส่วนของ glove เนี่ยไม่ได้ทำงานลองยก glove ขึ้นมาดิช่วยอาจารย์ลองยก glove ขึ้นมาดู นิ้งลองยกดู จะเห็นสังเกตดู frog นะครับ สังเกตดู frog เนี่ย จะเสขึ้นไม่ได้ ลงกับพื้นนะครับตรงนี้ frog mechanism ไม่ทำงานแล้ว ครับการกระจายเลือดหรือการที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่มี mechanism ตรงนี้แล้วนะครับ อาการของโรคก็จะยิ่งรุนแรงหนักขึ้นไปอีก ลองเปรียบลองมองจากทางด้านหลังมาดูก็ได้ว่ามี frog ข้างไหนที่ขาแตะพื้นบ้างนะครับ ลองดูตำแหน่งของ frog แต่ละขาแต่ละข้าง นะครับ ก็ต้องดูนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้า frog ไม่ทำงานก็อย่างที่บอกคือเลือดที่จะไปเลี้ยงบริเวณอุ้งกีบเขาเนี่ยก็จะสูญเสียไปด้วยนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวด้วยการไม่ใช้ขาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก
จำได้ด้วยเหรอ
นะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการตรวจอย่างอื่นนะครับ หลังจากที่เราตรวจ posture แล้วนะครับ record ไปว่าม้าของเรามี posture การวางขาเป็นแบบไหนปกติหรือผิดปกตินะครับ
เสียงเขายัง
เปรียบเทียบดูกับในสไลด์เมื่อวานที่อาจารย์สอน นะครับถัดมาเป็นการวัดดีกรีนะครับ
ไก่
วัดดีกรีของกีบม้าแต่ละข้างนะครับ ว่ามีดีกรีอยู่ใน normal range หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของ hoof gauge นะครับที่ใช้ในการวัดนะครับ องศากีบ hoof gauge ก็จะมี สเกลบอกนะครับว่าขาหน้าขาหลังอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราก็ลองสังเกตดูวิธีการใช้นะครับ ทีนี้ขาหน้าก็ให้อ่าน hoof gauge ที่ขาหน้านะครับเขาก็จะมีดีกรีบอกอยู่ขาหน้าหรือขาหลังนะครับมี2แถวดูให้ดีนะครับ วัดขานู้นก็ได้ วิธีการวัดนะครับก็คือขาที่ลงน้ำหนักให้เต็มนะครับ วัดเฉพาะขาที่ลงน้ำหนักเต็มเท่านั้นนะครับว่า ดีกรีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แนบไปให้สนิทชิดกันนะครับ ในส่วนของ และอ่านผลในช่องที่ ขา52ลองเวียนกันดูนะครับ ขาหน้า 52 นะครับ ขาหน้าซ้าย 52 ปกติหรือผิดปกติ ผิดปกตินะครับ เบี่ยงเบนมาจากดีกรีเดิมกี่องศาครับ
2 54 1
ขาหน้าเท่าไหร่
55
45 ถึง 47 นะครับ
เฮ้ย
ตัวนี้ 52 ค่อนข้างจะ
น้ำหนัก
เป็นยังไง ค่อนข้างจะตั้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้ดูขาหลังนะครับ คนเลี้ยงหมาไปทางแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูขาหลังบ้างนะครับ ว่าขาหลังได้เท่าไหร่นะครับ ขาหน้าได้ 52 แล้วนะครับ ขาหลัง ขาหลัง56เป็นไงครับ ปกติไหม เกินพอดี เกินมา1นะครับ เกินมาอีก1นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของการยืนหรือ position การยืนเนี่ย ไม่ได้ในมุมที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของ มุมองศาที่ผิดเพี้ยนไปนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราลองหัดใช้ดูในส่วนของ Groove Gauge นะครับ หรือว่าไม้วัดองศากีบนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเราทำอะไรอีก ในส่วนของ static เราดูอะไรได้อีกครับ ในขณะม้ายืนอยู่ปกติเราตรวจอะไรได้อีกบ้าง ตรวจอะไรได้อีก ตรวจอะไรได้บ้าง ตรวจอะไรได้บ้าง แบงค์ไหนวะ ตรวจอะไรได้อีก
มานะใช่ไหม
ยืนดูแล้วคิดตามด้วย
คลำกล้ามเนื้อ
ตรวจอะไรได้อีกเร็วชีตเมื่อวานพยายามเปิดดูครับอาจารย์ก็จะได้ตรวจให้ดูนะครับว่าตรวจอะไรบ้าง
ตัววีอ่ะ วา กัสวากัสวารัสอะไร วากัสวารัสอะไรเนี่ย เออประมาณ เออแล้วมาเด็ก มันเป็นอะไร
นะ
<laughs> จริงๆกันเป็นอะไร เนี่ยร้องอะไร
ตรวจอะไร
งง
กล้ามเนื้อนะครับ
กล้ามเนื้อ
สามารถตรวจกล้ามเนื้อได้เลยนะครับในขณะที่เขายืนนะครับ วิธีการตรวจกล้ามเนื้อเนี่ย
ไว้ขาวอะ
เราจะไล่ตรวจตั้งแต่บริเวณส่วน neck นะครับ ให้เป็น4ส่วนก็คือมีส่วน neck ส่วน ขาหน้านะครับ แล้วก็ส่วน lumbar นะครับ แล้วก็ส่วน hindquarter นะครับ หรือครึ่งขาหลังนะครับ ให้เป็น4ส่วนแบบนี้นะครับ โดยไล่จากตรวจบริเวณ neck ก่อน นะครับ ส่วน neck เนี่ยจะมีกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับ อยู่ประมาณ 3-4 มัดนะครับ ให้ไปทบทวนดู ว่าเป็นกล้ามเนื้ออะไรบ้างนะครับ ตรวจพร้อมกันทั้ง2ด้านนะครับ ในส่วนของการจับคลำกล้ามเนื้อ ทั้งในส่วน origin และ insertion นะครับ ให้เป็นมัดกล้ามเนื้อ ที่ชัดเจนแต่ละมัดนะครับ palpate ลงไปนะครับ palpate deep palpation นะครับดูว่าบริเวณ
หอม
neck เนี่ยมีการเจ็บปวด ของกล้ามเนื้อ หรือไม่อย่างไรนะครับ palpate ไปให้เป็นระบบให้เป็น section นะครับ อย่า palpate ตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะครับ
เราจะกินแข็งเชีย
จะเห็นอาจารย์ว่า palpate จากด้านบนนะครับ
เปรียบไป
บริเวณ nuchal ligament นะครับ ที่ม้าต้องใช้ก้มหรือกล้ามเนื้อท้ายทอยนะครับ ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับคนนะครับ แล้วก็ palpate ไล่มาจากบนกลางแล้วก็ล่างนะครับ ในส่วนของกล้ามเนื้อแต่ละกรุ๊ปนะครับ กดดูว่ามีอาการเจ็บไหมนะครับ ในม้ากีฬาบางประเภทที่มีการใช้กล้ามเนื้อมัดนี้มากๆนะครับ ก็อาจจะมีการเจ็บได้นะครับ บริเวณคอผ่านไปนะครับ ไล่มาบริเวณส่วนที่2นะครับ ส่วนขาหน้านะครับ เริ่มตั้งแต่ scapula นะครับคลำกล้ามเนื้อ แยกให้เป็นชั้นเป็นมัดนะครับ โอเคอีกฝั่งหนึ่งตรวจพร้อมกันกับแผ่นนิ้งได้ไหม
มันจะตก ตัวเนี้ย หัวมันจะกระดกเลย
กล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งให้น้องฝั่งนี้ดูนะครับ แยกให้เป็นมัดนะครับ ในการตรวจ scapula นะครับ กดดูนะครับว่าด้านหน้าของ scapular spine กล้ามเนื้อเป็นยังไง ด้านข้างเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงบริเวณต้นขานะครับ ยังมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะจับคลำดูนะครับ ว่ามีอาการเจ็บไหมทั้งในส่วนกล้ามเนื้อที่เป็น flexor และ extensor group นะครับ ผ่านลงมาที่ข้อ carpus นะครับ จับคลำดูว่ามีอาการบวมไหมนะครับ มีอาการเจ็บหรือไม่นะครับ กดดูบริเวณ แคปซูลด้วยนะครับ ว่ามีการอักเสบหรือไม่อย่างไร ดูอาจารย์เขาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ใกล้เคียงกับเขาทำนะครับ หลังจากนั้นลงมาจากข้อ carpus นะครับ จะเป็นเอ็นที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ superficial และ deep digital flexor ทางด้านหลังนะครับ ที่อาจารย์นิ้งจับอยู่นะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็น superficial อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ถัดเข้าไปก็เป็น deep digital flexor